สวัสดีครับ วันนี้กับผมก็จะมาทำการสัมภาษณ์สามเณรนะครับ กับผมชื่อสามเณรจามิกรโชติยาโนนะครับผมวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์สามเณร สามเณร ชื่อว่าอะไรครับ
สวัสดีครับผมก็สามเณรสุรธัชชัยอำภาชั้นนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่6/1ครับ
ตอนนี้สามเณร อยู่ที่ชั้นม.6/1 แล้วแผนกบาลีเหรอครับ
ใช่ครับ อยู่กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาเอ้ย
ไม่แผนกบาลีครับ
กำลังเรียนอยู่ประโยคปท3ครับ
ประโยคปท3ปีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับปีนี้ครับ
แล้ว คิดว่าจะได้ไหมครับปีนี้
ก็ ว่าจะทำให้เต็มที่ครับ
สู้ๆนะครับ สาเหตุที่ทำให้สามเณรได้มาอยู่ที่นี่คืออะไรครับ
เกิดจากที่มีรุ่นที่เห็น ที่เห็นรุ่นพี่เป็น คือเคยเห็นรุ่นพี่มาบวชแล้วก็เคยเห็นรุ่นพี่ได้ดีจากที่นี่ไปครับแล้วพ่อแม่ได้เห็นแล้วก็ได้แรงบันดาลใจครับเลยอยากให้ กับผมได้เป็นมันแบบรุ่นพี่ครับ
มีรุ่นพี่พามา
ใช่ครับ
ครับ แล้วความรู้สึกที่อยู่ที่นี่ รู้สึกว่าอย่างไรครับที่มาอยู่ที่เนี่ย
ก็รู้สึกว่าดีครับมีทุกอย่าง เพียงแต่เราแค่ใส่ใจกับการกระทำทุกอย่างแล้วก็ให้อยู่ตามระเบียบวินัยก็พอครับ
แล้วสามเณรมาอยู่ที่นี่มีความคาดหวังสูงสุดในชั้นไหนครับ
ก็ ความคาดหวังสูงสุดก็ ระดับ อุดมศึกษาป.ตรีครับ
ปริญญาตรี
ครับปริญญาตรี
แล้วแผนกบาลีล่ะครับผม
ก็จะได้แค่ป.3พอ
ปท3นะครับ
ใช่ครับ
สู้ๆนะครับ สามเณรมีความหวังที่อยากจะเป็นอะไรครับผม
ก็จะเป็น
ในอนาคต
ข้าราชการที่ สามารถให้ความรู้แล้วก็ไม่ต้องรบกวนพ่อแม่ครับ
คือครูใช่ไหมครับข้าราชการที่สามารถให้ความรู้
ใช่ครับ ใช่ครับคุณครูครับ
อ๋ออยากเป็นคุณครูนะครับ
ใช่
มีคติประจำใจอะไรไหมครับ
คติประจำใจก็คือ ล้ม ล้มได้ล้มได้แล้วก็ต้องลุกได้ครับ
ล้มได้ก็ต้องลุกได้
ใช่ครับ
สามเณรรูปนี้ก็ชื่อว่าสามเณรสุรทัศน์นะครับชัยคำพาชื่อเล่นชื่อทัศน์นะครับคติประจำใจของเขาก็คือ ล้มได้ก็ต้องลุกได้นะครับกับผมก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ